คุณครูรัชณี ปิ่นสุข เกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2508 ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลเนินมะกอก อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ระดับปริญญาตรีสาขาจิตวิทยาและการแนะแนว จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี คุณครูรัชณี ปิ่นสุข รับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2533 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา คุณครูรัชณี ปิ่นสุข ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ รวมอายุราชการ 35 ปี คติประจำใจในการทำงาน ทุกอย่างทำตามหน้าที่ ตามบทบาทของตน งานจบก็เป็นความสำเร็จ ความภูมิใจแล้ว
ครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต